ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ที่เห็นกำลังข้ามสะพานที่ไหนสักแห่งในเขมรนะครับ สะพานเนี่ยภาษาเขมรก็เรียกเซเปียนนะฮะ เซเปียน คำว่าสะพานเราก็รับมาจาก เซเปียนของภาษาเขมรเนี่ยฮะ เพราะว่าคำไทยลาวเดิมเนี่ย เราจะเรียกว่าขัวนะครับ อย่างสะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ย เราก็เรียกทางลาวเขาจะเรียกขัวนะฮะ คำลาวคำ อีสานเดิมในขัว ก็ บรรยากาศของการเดินทางในประเทศกัมพูชาครับ ในเขมรก็มีทั้งผ่านบ้านเมืองแล้วก็ผ่าน ชนบทนะครับ ผ่านหมู่บ้านผ่านเมืองเล็กๆครับ ที่อยากให้ดูก็คือว่าจริงๆที่เห็นเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย นะครับ มันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะฮะ คือเขมรเนี่ยในสมัยแรกที่ผมเข้าไปหลังจาก อังถัดเข้ามาจัดการหรือหน่วยงานของ ยู เอ็น นะครับ เข้ามาจัดการเรื่อง การเลือกตั้งหลังเขมรสี่ฝ่ายเนี่ย คือเขมรสามฝ่ายกับเฮงสำรินเนี่ยครับ เจรจายุติศึกกันสงครามกลางเมืองที่ยาวนานมานะครับ ก็การเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ย คือคนเขมรก็เบื่อที่จะรบกันละ เขาก็ มาเจรจายุติศึกกันนะฮะ เข้ามาตอนนั้นเนี่ย ประเทศกัมพูชาเนี่ย คือถนนนี่เทียบแทบจะว่าเรียกว่าไม่เป็นถนนนะครับ ผมเดินทางจากปอยเปตนะครับ ไปถึงเสียมเรียบเนี่ย ออกจากปอยเปตแต่เช้านะฮะ ถึงเสียมเรียบเนี่ย ประมาณสองทุ่มกว่า แล้วเพราะว่าถนนนี่ไม่ไม่เป็นถนนเลย สภาพทุกอย่างถูกทำลาย นะฮะ ทั้งจากการบอมนะครับ โดยเครื่องบินของ อเมริกาในสมัยนั้นนะครับ ที่อเมริกาเข้ามาหนุน นายพลล้วนนนท์นะครับ ยึดอำนาจจาก สมเด็จสีหนุ แล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็น ขแมกอฮอม หรือว่าเขมรเขมรแดงเข้ามายึดอำนาจ แล้วก็ เวียดนามบุกเข้ามา แล้วก็มีเขมรเฮงสำเร็จนะครับ เข้ามา ครองอำนาจแทนนะฮะ ก็มีการรบกันมาตลอดนะฮะ แต่ว่า บางพื้นที่เนี่ย คือเอางี้อย่างสะพานเนี่ยแทบจะอยู่ในสภาพที่ไม่นั่นนะครับ แล้วไอ้ที่ข้ามคลองเล็กๆเนี่ย บางทีก็เป็นแผ่นไม้ยาว แล้วก็เวลาข้ามเนี่ย ต้องมีคนคอยบอกทางรถให้ค่อยๆเคลื่อนผ่านไม้สอง สองแผ่นนั้นนะครับ มีแบบนี้ก็มี นะครับ แล้วเป็นหลุมเป็นบ่อหมด นั้นเนี่ยใครที่ไปเขมรตอนนี้เนี่ยไปกัมพูชาตอนนี้แล้วเห็นบอกโอ้ อะไร บ้านเมืองยัง ดูแบบไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับทางฟุตบาททางเท้าอะไรไม่มีหรือมีปัญหาขยะอะไรเงี้ยต้องเข้าใจว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้เขามาไกลมากแล้วครับจากเมื่อก่อนจากที่ ไม่เคยมีอะไรเลยนะครับแล้วก็สงคราม ยืดเยื้อมานานแล้วก็ทุกฝ่ายก็เลยบอกว่าเอ้ยเบื่อละสงครามไม่เอาละเอามาเลือกตั้งดีกว่าแล้วก็ มา แข่งกันทางการเมืองในการแข่งขันปกตินะครับ อันนี้เมื่อกี้เป็นประตูวัดทางลักษณะทางเข้าวัดของเขมรนะครับ ก็บ้านหลายแห่งจะเป็นแบบบ้านยกพื้นนะครับสังเกตคล้ายๆเมืองไทยเพราะว่าน้ำเขาท่วมบ่อยฮะบางแล้วสไตล์การสร้างบางอย่างคล้ายๆทางมาเลทางอินโดด้วยซ้ำไปเพราะอิทธิพลที่เข้าถึงกันตั้งแต่สมัยก่อนที่ต่อกันตอนสร้างนครวัดนะครับ